สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่รายการ Shapper Gamer Tv นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะครับ งั้นเราไปเล่นกันเลยครับ Single Player เราจะเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดนะครับ ก็เอาชื่อว่า อันเก่ามันชื่อว่าลูซูนะครับ ซู เออ งั้นอันนี้ก็ลูครับ เอาลูไปเลยครับ ชื่อลูครับ นี่ครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับ ก็ชื่อลูก็ใช้ได้แล้วครับ ก็นี่ครับ New World เลยครับ ก็ตามนั้นนะครับ ถ้าใครรอไม่ loading world นะครับ มันจะใช้ประมาณ หนึ่งวิ จุดศูนย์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 นะครับ <laughs> นี่ครับ อ้าว แหลกแหลกแหลก อื้อหือ มาถึง โอ้โห โชคดีจุงเบยครับ มันเกิดที่บ้าน เอ็ม วี ซี เลยครับ หมู่บ้านในตำนานครับ เอาไงล่ะเนี่ย จะสอนเล่นซะหน่อย เราทำไงดีครับเนี่ย อือหือ อืม ไม่เป็นไรครับ เราก็ต้องดำเนินการตามไปครับ เจอเสือ โอ้ สรรพสัตว์เพียบเลยครับ หมู่บ้านนี้เจริญจุงเบยครับ เก็บมา ยังไงเราก็ต้องสร้างบ้านแข่งกับมันครับ มองหน้า มองหน้า มอง มองหน้า มองหน้า มอง มองหน้า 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา กลับจากการ นี่ครับ ก่อนอื่นเราต้องหาไม้ก่อนเลยครับ ทุบไม้นะครับ อย่าไปโดนตัวเสือนะครับ มันจะเดี้ยงครับ มันจะมากัดเราซะก่อนครับ นะครับ กับถอยมาทุบเลยครับ นี่ ความพยายาม นี่นี่ทุบทุบทุบ เอาไม้ เอาไม้ ไม้ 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 เฟ้อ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  ทุบไม้ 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 โอ้ เรียบร้อยครับ เฮ้ย เหลืออันนึงไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องรอบคอบครับ ต้นไม้แต่ละต้น อ้าว ยังเหลือ ยังเหลือ เอาอีกครับ เอาอีก อีก เฮ้ย ยังเหลือ ยังเหลือ เฮ้ย หมดแล้ว หมดแล้ว นี่เท่านี้ครับ นี่ครับ เราได้ไม้มาแล้วนะครับ กดตัว E นะครับ ถ้าของใครไม่ใช่เวอร์ชันนี้ มันอาจจะกดตัว I ก็ได้นะครับ ก็จะเข้ามาในโหมด craft นะครับ นี่ครับ ใส่ช่องไหนก็ได้นะครับ คลิกซ้ายเลยครับ นี่ครับ มันก็จะได้ craft มาเป็นไม้อย่างนี้นะครับ ก็จะต่อไปคลิกขวานะครับ อย่างนี้ครับ เรียงอย่างนี้ก็จะได้ stick ครับ ไม้ นี่ครับ ถ้าเราจะทำโต๊ะคราฟก็อย่างนี้ครับ มันง่ายมากครับ ก็ง่ายสำหรับคนที่เล่นเป็นนะครับ ใครไม่เล่นก็ดูแล้วก็ทำตามนะครับ นี่ครับ คลิกขวาเข้ามา นี่ครับ วางแนวอย่างนี้ครับ ถ้านี้มันจะเป็นไม้แบบเตี้ยกว่านี้ครับ มันไม่ค่อยคุ้มครับ แต่ก็ถ้าใครจะทำอย่างนี้ก็ได้ครับ ไว้ตกแต่งทำเป็นอะไรก็ได้ครับ แต่นี้ผมเรียงไว้อย่างนี้เพราะผมจะทำเป็นนี่ครับตัวที มันก็จะได้เป็น wooden pickaxe นี่ครับ เรียงเรียงไว้ นี่ครับ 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 มันทำได้หลายแบบนะครับ แต่ผมจะค่อยๆสอนนะครับ นี่ครับ wooden axe ครับ คือขวานครับ ทำไปนะครับ นี่ก็จะเป็นนี่ครับ ต่อไปก็จะทำดาบครับ เดี๋ยวจะไปแก้แค้นไอ้วัวนะครับ นี่ครับ ได้ดาบมาแล้ว ต่อไปก็จะอ้าววัววัวหาเรื่องครับ ต่อไปเราก็จะทำก็คืออะไรนะ นี่ครับ อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว นี่ครับ เป็นที่ขุดครับ ขุดยิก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 เลยนะครับ นี่ครับ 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 ก็โอเคครับ ก็ได้เท่านี้นะครับ นี่ครับ กดเลขครับ กดเลขเลยนะครับ เลข นี่ครับ มองหน้าใช่ไหม มองหน้า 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 อีเสียวฟันไปฟันเสือจุงเบยครับ ไก่มองหน้า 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 ไก่ร้องครับ อยากกินไก่ อยากกินไก่ ไก่หลบไป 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 อีไก่หลับไปก็ต้องมีวัวหลับไปใช่ไหม วัวหลับไป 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 เฮ้ย แหลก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  วัวมันต้องสู้คนนะ เสือก็เดินจังเลย ไล่ตาม เฮ้ย เป็นโควัว โควัว ดีมาก มาอยู่ตรงนี้ ดีมาก นี่ครับ ได้เนื้อวัวแล้วครับ นี่ครับ มันจะได้เวลด้วยนะครับ ฆ่าสัตว์มันจะ อ้อ นี่เนื้อวัว เกือบพลาดแล้วครับ นี่ครับ ดอกไม้เอาไปยืมย้อมสีครับ เราต้องหาแกะครับ ทำถ้าเราจะทำเตียง แล้วก็เก็บไปครับ เก็บไป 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 นี่ครับ อืม เก็บไว้ เก็บไว้ อื้อหือ อื้อหือ นี่มันหมู่บ้านเลี้ยงเสือชัดๆเลย นี่ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เลี้ยงนะ ไม่ได้นะ เรามาอยู่บ้านเขาอย่านิ่งดูดายเข้าใจไหมฮะ อย่านิ่งดูดาย ทำลงทำลายให้บ้านเขาเล่น เฮ้ย <laughs> นี่ นี่คือการโดครับ คือการโด โด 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 โดไม้ นี่ครับ กลับมาอีกที เอ้า บ้านโตไม้หายไปไหนหมด <laughs> เออ นี่คือการโดไม้ เออ โอ้โห เสือเต็มเลย อืม หมู่บ้านหาอะไรซะเนี่ย จะอยู่เจริญไหมเนี่ย เสือรอบด้านอ่ะ นี่ นี่ ดิช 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 นี่ เราจะปลูกบ้านตรงไหนดีครับ เอาให้ไม่ ใกล้มันมาก โอ้ นี่ครับ ไอ้คนครับ นี่ นาย หน้าเหมือนเราเลย ชิดไหม เออ <laughs> เออเด็ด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  กินไก่ไหม เอาไก่ เอาไก่ไป เอาไก่ไป โดดทำไม เอาไก่ไปดิ เอาไก่ไปดิ ไม่เอา จะสู้ จะสู้บอกกินไก่ไหม กินไก่ปะล่ะ ไม่กินไก่เหรอ ฮะ อะไรไม่ได้ขายอะไรไม่ซื้อไม่ซื้อ ไม่กินกินเองก็ได้ เอากินไก่ กินไก่ ไก่กินกินไม่ได้นี่ฝา ลืมตัวไป นี่ครับ โอ้โห แค่นี้ผมก็เอาชีวิตรอดได้แล้วนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วครับ <laughs> มันเป็นความโชคดีนะครับ แต่ไอความโชคร้ายที่แฝงมาก็คือ เสือแม่งตามมาเต็มบ้านเลยครับ ผมจะอยู่ยังไงล่ะครับเนี่ย ผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมขอไปโทรบอกเจ้าหน้าที่มาจับเสือไปขายกันนะครับ อืมครับ แค่นี้นะครับ ลาไปก่อนครับ อย่าลืมซับสไครบ์ด้วยนะครับ <laughs> ครับ ShapPer Gamer TV ครับ อืม